เลี่ยมมีและเหลี่ยม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชมนะครับ ร้านเหลี่ยมพระของลุงติ่งนะครับเหลี่ยมพระนครพนมนะครับ วันนี้ นี่ครับหน้าตาอันหล่อเหลาของนายช่างนะครับ ช่างใหญ่นะครับ วันนี้ครับ ใครสนใจ อยากให้เหลี่ยมพระก็ ติดต่อมาสอบถามได้นะครับ องค์ละไม่แพงนะครับ กันเองกันเองครับ ตั้งแต่ราคา 80 บาทขึ้นไปนะครับ จนถึงพันก็มีครับ นี่ครับสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับเหลี่ยมพระ นี่ครับ ผมขอสัมภาษณ์นะครับ วันหนึ่งคุณได้กี่องค์ครับต่อวันครับ
ไม่เยอะครับวันละ20กว่าองค์
ครับ ถ้าตั้งใจทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แต่ทำไมคุณถึงไม่ตั้งใจทำครับ เป็นอะไรครับ คุณ
ผม
ไปส่งอะไรบ้าง
ชอบเดินไปดูเมียครับ
โอ้กลัวเมียมีชู้เหรอครับ
ไม่ครับผมคิดถึงเมีย ห่างไม่ได้
<laughs> นี่ครับ เสี่ยติ่งนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ห้องมันเย็นผมก็เลยมานั่งเล่น <laughs> ช่างติ่งนะครับโอ้โห เขาทำสวยมากนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องเลเซอร์นะครับ ติ่งนะครับ นี่ครับ เหรียญพระนครพนมนะครับ ช่างเหรียญพระครับนี่ครับ หน้าตาหล่อเหลานะครับนายช่างของเรานะครับ
หล่อที่สุดครับในโซนนี้
นี่ครับ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ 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 สวยๆทั้งนั้นเลยครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตั้งแต่องค์ละ80 บาทขึ้นไปนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับทางผู้ชำนาญการนะครับศิษย์มีครูทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับร้านของแกนะครับ ครับ เห็นไหมครับ วันนี้ แกมีดีเพราะ มีครูนะครับ ก็อยากเป็นบ้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าหมกมุ่นอยู่แต่งานนะครับ เย็นมาก็ส่งไปส่งของครับ คือเหล้ายาทานังครับ ส่งให้ลูกค้า นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ วันนี้ก็จบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะพามาติดตามชมนะครับ วันหนึ่ง จะทำได้กี่องค์นะครับ ของช่างเหลี่ยมพระ บ้านนอก